กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันอีกแล้วนะครับ ขอต้อนรับสู่เกม Minecraft นะครับวันนี้เราจะมาเล่นต่อใน อี พี สองนะครับ อ่านะ คือคลิปที่แล้วผมลืมทำกระจกอะ อ้อยอ้อยเนี่ยลืมทำเหี้ยแล้วทรายกูอยู่ไหน ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าถ้าเสียงไมค์ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ คือผมไม่ได้ตั้งค่าไมค์เลย นะครับ นะครับ อ่านะ ขอไปขุดทรายก่อนนะครับ พาร์ทที่แล้วคือผมผมลืมทำ นะแม่งทรายตรงไหนดีวะ ตรงนี้แล้วกัน อ่า เพื่ออยากให้มันคงสวย ไอสัตว์ตรงนี้เป็นอะไรอ๋อนี่ไงเจอเหล็กนะแต่กูไม่ไปเอาหรอก นะครับ คลิปที่แล้วถ้า ผมทำอะไรผิดไปก็คอมเมนต์ใต้ล่างเลยนะ เล่นไม่ดีอะไรอย่างนี้นะคะ อ่า นะฮะ ช่างไหมผมช็อตก็ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะรีบแก้ให้นะฮะ แต่กูไม่แก้สักทีนะ แต่กู แต่ผมก็ไม่รู้ อ่า นะฮะ เผาไปนะ ไม่มีอาหารเลย ลงไปเนี่ยพี่ก็ตาย อาหารไม่มีทำไง นี่เดี๋ยวนี้มีแต่กระต่าย นานทีตีกระต่ายมันก็ไม่ดรอปเนื้อหรอกนะ แต่กูก็ไม่ทราบว่าจะ ตีข้ามไปเพื่ออะไรนะ ต้องเดินทางออกหาเอา โอ๊ย อุ้ยชัดชัดชัด เก็บนี้ไม่ทัน ขอขุด ถ่านก่อนนะฮะ ถึงแม้ผมจะทำคลิปกากทำอะไรมีคลิปมาแทรกบ้างเดี๋ยวผมจะรีบแก้ให้นะ คือแก้ไปแล้วครั้งหนึ่งนะถึงสี่ทุ่มแม่งเหี้ยกูทำไม่เป็นเลยสักกู ปวดหัวมากเลยนะจังหวะนั้นตอนนั้น นะเออเนี่ยพื้นที่โล่งกูเจอแล้ว อืมกูเจอพื้นที่โล่งแล้วนะครับ อ่า นะเดี๋ยวก็ ทำกระจกก่อน อืม ต้องมายืนเฝ้าอะไรหน้าบ้านกูนี่ อ่า กระจกนะครับ เอามาเลยหน่อยสองอัน จะพอ เออ ผมต้องการขนแกะนะ ซึ่ง ขนแกะนั้น แกะที่นี่แม่งดันมีน้อยอีก อ่า ลืมไปว่า ลืมไปนะว่ามันมี นี่อยู่ เรียกอะไรไม่รู้จำไม่ได้ กูยิ่งไม่เก่ง เออ ผมก็มาแล้ว ผมก็น่าจะมาแล้วนะ พาร์ทที่แล้ว หรือว่า หรือว่าผมอาจจะทำไปก่อนตอน คลิปเสร็จนะ เออ แม่งมันไฟอะไรวะ นั่นอะ ไฟอะ ไฟควยอะไรไม่รู้ อ่ะ ถ้ามีเสียงแทรก เสียงอะไรเข้ามาก็ขออภัยด้วยนะครับ คือ ช่วงนี้มันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ อืม ไอ้เหี้ยไฟลุก มีลูกไฟมาเหรอ โอ้ย อาหารหมด อะไรมาวะ มีลูกบายบุกเหรอ โอ้ย ไม่มีอีกแล้ว ไม่มีเลย ไหนไม่มีต้องถามอะ ว้าหาดู นะฮะ ขอแป๊บนึง แป๊บนะ ขอไปเอาเตียงนอนก่อน ผมจะเดินทาง นะครับ อาหารก็ไม่มี จะปักทอไว้ตามทาง แต่ทางยาวๆ นะคะที่นี้มีหรือเปล่า อ๋อ เจอวัวพอดีนะ เจอแกะด้วย วัวกูไม่เก็บมันไว้อะ ถ้าผมเล่น Minecraft ไม่เก่งยังไงก็ ขออภัยด้วยนะครับ เออ ผมเล่นไม่เก่งไงก็ ขออภัยด้วยนะ ไม่ช็อตนะฮะ ไม่ช็อตนะครับนะ ถ้าไม่ช็อตก็ลดลดเสียง ก็ได้นะ ลดลดเสียงอะลดเสียงเอ้ยลดลำโพง ลงนิดหน่อยนะ ก็ไม่ต้องฟังผมพูดก็ได้ผมพูดไม่ไม่มีประโยชน์สักอย่างหรอก เดี๋ยวเจ้าไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์หรอก ฟังก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรดีนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมปิดไปเลยก็ได้นะ ไม่ต้องฟังเสียงกูนะ เออ ใช่ นะครับ อืม เออ กูอื้อตลอดเลย แล้วจะอื้อทำไม อืม อืม ถามว่า ถ้าก็ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ต้องกด ซับสไครบ์ หรอก ซับ ซับสไครบ์ ก็ได้ครับ ดูแล้วก็กด ซับสไครบ์ หน่อย ตรงนี้ผมเป็นเด็กอัดเกมด้วยเกม จะร้องทำไม สัตว์เบอร์ นอนได้ไหมเลยลองลอง ลองดู จะได้ปะได้นะฮะ ได้นะฮะมันผสมกันได้นะอย่าลืมนะคะ เอาเชี่ย นะครับ บอกไปหลายรอบแล้วนะถ้ามันช็อตยังไงอะไรก็ขออภัยด้วยนะ คือมันช็อตอะผมหาวิธีผมกำลังหาวิธีปรับอยู่นะ <coughs> ฮะเดี๋ยวขอให้ คลิปผมเยอะกว่านี้เตรียม กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะได้กำไรได้ตังค์นะเกี่ยวกันไหม เจอเหล็กเดี๋ยวค่อยมาขุด นะครับการเล่น Minecraft นั้นไม่แบบ ก็ ให้ใช้สายตาด้วยนะ สายตาไว้ทำอะไรนะ ลามลงไปขุดแร่ขุดเหมืองอะไรอย่างนี้นะ จะ บางคน จะหาเพชรจะหาเพชรอะไรอย่างนี้นะ มันก็หาไปเลยฮะเพชรมึงนะ อืมแบ่งอาหารต้องแบ่งอาหาร นะที่ขุดนี่สำคัญมากนะ เนี่ย <coughs> แต่ผมพูดเบาอะไรยังไงก็ขอ ขอโทษด้วยนะครับ ผมเป็นคนที่พูดเบา ไม่กล้าแสดงออกนะครับ อ่า เก็บไว้เก็บไว้เนี่ย อันนั้นลงเสริมมาแล้วก็เก็บไว้นี่จัดของให้เป็นระเบียบ เออ ผม ก็อย่าลืมกดไลค์นะกดไลค์ก็ได้อะ อืมกดไลค์กด เออ ดูวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะ โอ้นานๆกูอัพคลิปทีนะฮะ คลิปผมกากเด็กมันเกรียน อย่าด่ามันเลยนะ ด่าที่ นะฮะผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะ